สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko วันนี้จะพูดเรื่องวัน เดือน และก็เวลา วัน ภาษาฮกเกี้ยน ยิด ภาษาจีนกลาง ยึ ภาษาอังกฤษ day 1 วัน ภาษาฮกเกี้ยน จิต ยิด ภาษาจีนกลาง ยี่ยึ ภาษาอังกฤษ one day สังเกตว่า1เป็นสีแดงนะครับ เราเปลี่ยนเป็น 2 3 4 เป็น 1 วัน 2 วัน 3 วันนะครับ ปกติยึนี่จะเป็นภาษาเขียนหรือภาษาทางการนะครับ อย่างเช่นเซินยึ ซียิดก็คือวันเกิดนะครับ แต่ถ้าภาษาพูดเขาจะใช้คำว่า อี้เทียนนะครับ ก็คือ 1 วันนะครับ อี้เทียน แต่ถ้าจะใช้คำว่า อี้ยึก็ไม่ผิดนะครับ สัปดาห์ ภาษาฮกเกี้ยน เล่ป่าย ภาษาจีนกลาง ซิงชี ภาษาอังกฤษ week วันจันทร์ ภาษาฮกเกี้ยน ไปอิด ภาษาจีนกลาง ซิงชียี ภาษาอังกฤษ Monday นะครับ สังเกตว่า1เป็นสีแดงนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็น 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสนะครับ เดือน ภาษาฮกเกี้ยน เกะ ภาษาจีน เย่ ภาษาอังกฤษ month เดือนมกราคม ภาษาฮกเกี้ยน เจียเกะ ภาษาจีนกลาง อีเย่ ภาษาอังกฤษ January สังเกตว่า1เป็นสีแดงนะครับ เราเปลี่ยนเป็น 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเดือนกุมภามีนานะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สั่งซื้อได้ที่ LINE 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ